สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งบ่ายนะครับ ฮั่งเส็งเช้าหลักร้อยเป๊ะแต่ที่เคยวิเคราะห์ว่ามันจะมา 10 แต้มหรือจะมา0มันมาจริงครับแต่ เลขเหลือเลขกลุ่มเลขเหลือ กลุ่มเลข10 แต้มบนล่างจะตาม0หรือตาม 10 แต้มเสียดายเนาะเสียดายจริงๆต้องขออภัยครับที่การวิเคราะห์เมื่อเช้าผิดพลาดนะครับแต่ถ้าท่านใดเอา 15 ผมไปวิ่งบนก็ยังรอดอยู่นะครับผม มาฟังฮั่งเส็งบ่ายนะครับฮั่งเส็งบ่าย ฮั่งเส็งเมื่อเช้าปิด 120 บวก 64 นะครับมันกลับมาเป็นบวกนะครับจากเพราะมันปิดลบมันดีดกลับมาเป็นบวก แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ไม่เป็นไรครับแต่ก็ต้องมาวิเคราะห์กันต่อนะครับบ่ายนี้ ผมยังไม่รู้จะจับจุดตรงไหนดีแต่ผมจับจุดจาก กลุ่มเลขเหลือครับกลุ่มเลขเหลือ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 วันนี้ขาดอยู่ตัวขาด5ขาด5ขาด5กับ8ขาด5กับ8แต่กลุ่มเลขคู่เนี่ย2 0 6 4มันขาด8ตัวเดียวนะครับ บ่ายนี้ผมชอบ8ครับแต่ถ้ามา5ต้องกราบขออภัยนะครับ38ครับ ชอบ8ครับ08ครับ28ครับ38 58ครับ68ครับ แล้วก็ให้กันชุด3นะครับ03 73ครับเพื่อปิด10แต้มเหมือนเมื่อเช้านะครับ หลักร้อยใส่3ครับ ก็ลองดูก่อนนะครับเลขมันยังไม่เดินดีนะวันแรกรอบวันแรกไงก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับลองพิจารณาดูก่อนถ้าท่านไหนได้นี้มาได้จีนบ่ายมาก็ห่างก็ไม่ต้องเล่นก็ได้เนาะ ก็ลองดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับลองดูเป็นแนวทางไปก่อน เพราะว่าผมยังจับจุดอยู่เลยเมื่อเช้าถึงก็มีอยู่ในใจก็คือ10แต้มมี0ดันไปจับกลุ่มจะไปจับเลขเหลือ <laughs> ดันไปจับกลุ่มเลขคี่ที่เหลือ5เสียดายเหมือนกันครับเมื่อเช้ามันปิดเมื่อเช้ามันเปิด3719 10แต้มบนล่าง มันมา0กับมา10แต้มเหมือนเดิมอีกเราก็อุตส่าห์จับ10แต้ม55แต่5เด่น5เราไม่มาแต่คิดว่า1 1กับ5คู่กับ5แต่1ไป100นะครับใครวิ่ง2ตัวก็ยังรอดอยู่นะครับโอเคครับลองพิจารณาลอง ปรับปรุงวิธีการเล่นของตัวเองนะครับเพื่อให้ได้ตังค์ครับจะวิ่งหรือจะลูดจะอะไรก็แล้วแต่ครับเอาอะไรที่มันได้ตังค์นะครับโอเคนะครับขอให้รวย ฮั่งเส็งบ่ายครับเดี๋ยววันนี้มาเจอกัน ไม่เจอฮานอยเพราะฮานอยวางไปแล้วคงจะเจอหุ้นดึกครับรัสเซีย เยอรมันดาวครับอังกฤษปิดนะครับวันนี้วัน Boxing Day ครับวันเปิดกล่องของขวัญของอังกฤษปิดนะครับหุ้นดึกอังกฤษปิดโอเคครับขอให้รวยฮั่งเส็งบ่ายครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับ